สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวบอกก่อนเลยว่าคลิปนี้นะเตยตั้งใจทำมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่มีปัญหาเรื่องผิวไม่เรียบเนียนอยู่นะคะ ในตอนนี้คือหลังๆเนี่ยเตยอะได้ DM หรือว่า inbox จากท่านผู้ชมมานะคะ ว่าอยากให้พี่ได้มาเห็นผิวหน้าจังว่าหน้าผมมันแย่มากอะไรเงี้ยบางคนก็แบบต้องลงกี่ครั้งคะนี่ตอนนี้ยังไม่ดีขึ้นเลยแบบท้อแล้วเมื่อไหร่จะน่าจะดีขึ้นเมื่อไหร่หลุมสิวจะดีขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเตยจะบอกก่อนว่าคือจริงๆแล้วอะการที่เราไม่ได้มีผิวที่เรียบเนียนเหมือน glass skin อะมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะทุกคนมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ การที่เราเป็นมนุษย์เราก็คือมีสิวได้ คือทุกคนเนี่ยต้องเคยเป็นสิวอยู่แล้ว ซึ่งการเป็นสิวอะมันก็จะเป็นบ่อเกิดของสีผิวไม่สม่ำเสมอหนึ่งข้อ 2 ก็คือบางคนก็เป็นหลุมสิว เป็นหลุมลึกหลุมตื้นก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมคะแล้วแต่ว่าคุณเป็นสิวอะไรอะไรเงี้ยนะ ซึ่งวิธีการรักษามันก็แตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล ซึ่งบางคนอาจจะไปทำเลเซอร์ก็ได้ หรือว่ามาลงเข็มแบบที่เตยเคยทำคลิปไว้ให้ดูก็ได้นะคะ มันก็ช่วยได้เหมือนกันสำหรับคนที่ต้องการประหยัดงบ แต่ว่าคลิปนี้ที่เตยตั้งใจมาทำเตยอยากให้เป็นกำลังใจให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่คุณคนเดียวนะที่เป็นสิวเตยเองเตยก็เป็นเดี๋ยวเตยจะขึ้นรูปไว้ให้ดูนะคะว่าคือดูอย่างเงี้ยในกล้องอะหน้าก็คือดูเรียบเนียนใช่ไหมแต่ดูเนี่ยดูรูปของเตยนะอันเนี้ยคือหน้าเตยจริงๆ คือเตยก็มีรอยหลุมสิวรอยแผลเป็นอีสุกอีใสแถมก็ยังเป็นรูขุมขนด้วย ซึ่งรูขุมขนน่ะเตยจะบอกว่าไอ้ลงเข็มอะไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดว่าเทียบกับหลุมสิวอะช่วยเรื่องหลุมสิวได้ดีกว่าเห็นไหมถึงแม้ว่าเตยจะทำลงเข็มมานานแล้วอะแต่มันก็ยังไม่หายคือไม่ใช่ว่าเป็นคุณแค่คนเดียวนะที่ผิวหน้าไม่ดีคือมันเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องธรรมดาของคนนะทุกคน มันเป็นแบบเรื่องพื้นฐานของมนุษย์อะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรูปนี้นะ เป็นรูปแบบเซเลบริตี้นะ เป็นดาราทางฝรั่งนะคะ ว่าจริงๆแล้วเขาอะมีหลุมสิวเหมือนกันหน้าเขาก็ไม่ได้เรียบเนียนนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเลยคนแรก คุณคิมคาราเชียนทุกคนก็น่าจะรู้จัก คือคิมเนี่ยดูดิว่าเขาแบบเป็นพรีเซนเตอร์นู่นนี่นั่นหน้าเขาแบบสวยมาก แล้วก็แต่ละ ad ที่เขาแบบไปโฆษณาอย่างเช่นลงปกนิตยสารหรือว่าเป็นเครื่องสำอางของเขาเอง หรือว่าเป็นแบรนด์เสื้อผ้าของเขาอะหน้าเขาเรียบเนียนขนาดไหนทุกคน แต่จริงๆแล้วคิมคาราเชียนอะเขาก็เป็นคนคนหนึ่งเนอะที่เขาก็สามารถมีแบบมีริ้วรอยได้ มีหลุมสิวได้ มีรูขุมขนได้เนี่ย ทุกคนดูสิ ทุกคนดูว่าเนี่ยขนาดคิมคาราเชียนอะที่เขามีเงินมากขนาดเนี้ยเขาสามารถใช้เงินเพื่อทำให้ผิวหน้าเขาเป็น glass skin ได้อะแต่เขาก็ยังทำไม่ได้เลยทุกคนทุกคนมันเป็นเรื่องธรรมชาติอันเนี้ยนอกจากคิมคาราเชียนแล้วขอยกตัวอย่างอีกคนหนึ่งนะคะ เป็นน้องสาวของเขาเคนดัลเจนเนอร์นะคะ นี่เดี๋ยวให้ดูรูป คือเคนดัลอ่ะเป็นนางแบบที่ ค่าตัวสูงที่สุดในโลกเลยมาถ้าเตยจำไม่ผิดนะในปัจจุบันนี้นะคะ แล้วเขาก็คือดังมากทุกคนดูความสวยของเขาคือเขาสวยมาก แล้วเขาก็เป็นพรีเซนเตอร์ของยาแต้มสิว ยี่ห้ออะไรไม่รู้เตยจำไม่ได้แล้วนะจำชื่อไม่ได้ ดูดิทุกคนเขายังเป็นสิวเลยทุกคน คือการเป็นสิวมันเป็นเรื่องธรรมดามาก เป็นสิวแล้วก็รักษาสิ เดี๋ยวมันก็หาย รักษาเสร็จรักษาสิวเสร็จก็มารักษาหลุมสิวต่อ คือคุณไม่ต้องมาคิดว่าทุกคนในรอบตัวอะไรเงี้ย คือหน้าเนียนกันหมด มันไม่ใช่อะทุกคน คือเป็นสิวมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูรูปต่อไปนะคะอ่ะคุณแม่เจนนิเฟอร์ คุณแม่เจนนิเฟอร์โลเปสนี่คือบอกก่อนว่าเตยเป็นแฟนคลับของคุณแม่เจนนิเฟอร์โลเปสซึ่งเตยชอบเขามาก ทุกคนคือคุณแม่เจนนิเฟอร์อายุ 50 กว่าแล้วสวยขนาดเนี้ย คือเขาแบบอมตะมากจริงๆทุกคนเนี่ยอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะ คือเขาเป็นพรีเซนเตอร์เครื่องสำอางไปถ่ายแบบไปนู่นนี่นั่นหน้าเขาก็แบบเรียบเนียนมากสวยมากใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงแล้วอะเขาก็มีริ้วรอยเพราะว่าเขาอะอายุ 50 กว่าแล้วทุกคนมันเป็นเรื่องธรรมชาติอะและการที่เขาจะใช้แอปในการแต่งหน้าหรือใช้ makeup artist ที่แบบดังๆ มาช่วยกลบริ้วรอย หรือช่วยกลบข้อด้อยของเขา มันก็เป็นเรื่องธรรมดาทุกคนดูดิอ่ะแล้วมีอีกคนหนึ่งคนนี้นี่ไม่แน่ใจว่าทุกคนจะรู้จักกันหรือเปล่า น้องวูฟี่แคนดี้นะคะ ก็เป็นเหมือนเป็นเซเลบดังของอเมริกานะ คือเขาสวยมากหุ่นดีมาก ดูใน IG ก็คือดูดิทุกคนหน้าคือเนียนผ่องเป๊ะเวอร์อะไรอย่างเงี้ยอ่ะเดี๋ยวเตยจะให้ดูรูปเปรียบเทียบกับที่รูปที่ Getty Image เขาเอามาลงนะคะอ่ะเนี่ยดูดิทุกคน คือน้องเขาก็เป็นสิว เป็นสิวเป็นเรื่องธรรมดาทุกคน คือไม่ต้องไปคิดว่าเออผิวหน้าเรามันแย่มากแบบไม่มีทางที่จะทำอะไรให้มันดีขึ้นได้แล้วอะไรเงี้ย มันไม่ใช่นะทุกคน คือการเป็นสิวมันเป็นเรื่องธรรมชาติ การมีหลุมสิว การมีรูขุมขนมันเป็นเรื่องธรรมชาติมาก อันนี้นะคะ คลิปทั้งหมดที่เตยเอามาลงให้ทุกคนดูเนี่ยนะ คือเตยจะบอกว่าอยากจะเป็นกำลังใจให้คนที่กำลังท้อใจเนอะเรื่องเกี่ยวกับว่าเออผิวหน้าตัวเองไม่เรียบเนียนเหมือนคนอื่นเขาทำไมคนอื่นเขาแบบผิวดีจังอะไรเงี้ยทำไมของตัวเองถึงไม่ดีอะไรเงี้ย เตยอยากให้โฟกัสไปในเรื่องการรักษาให้มันเรียบเนียนขึ้น การรักษาก็คือต้องใช้ความอดทนเนอะทุกคน คือกว่ามันจะเป็นสิว กว่าที่จะหาย กว่าที่จะฟื้นฟูขึ้นมาได้มันก็ใช้เวลานะคะ ก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนจริงๆ แล้วก็มีคนถามมาเยอะเรื่องการลงเข็ม ว่าเออทำไมไปซื้อแล้วมันไม่ใช่ราคา 2,000 เหมือนที่เตยลง คือคลิปอะเตยทำไว้เป็นปีแล้วนะทุกคน แล้วก็ของมันก็มีการขึ้นราคาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าใครไม่พอใจ ถ้าใครคิดว่าแพงเกินไป ที่จะไปซื้อกับ Facebook อันนั้นนะคะ ก็ลองไป search ใน Shopee ก็ได้นะ เดี๋ยวนี้ใน Shopee ก็มีเข็มขายนะคะ เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้เหมือนแบบมีคนที่ปรึกษาในการลงว่าลงตรงนี้ดีไหมอะไรเงี้ย อันนี้เขาก็เหมือนบวกค่าเข็มเขาก็บวกกับค่าการปรึกษาที่ช่วยดู การพัฒนาการของผิวหน้าไปด้วยนะทุกคนอ่ะอันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะที่เตยมาให้กำลังใจกับทุกคน ให้กำลังใจกับคนที่กำลังมีปัญหาเกี่ยวกับความไม่เรียบเนียนของผิวหน้านะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เตยด้วยนะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ